ว้า <laughs> โอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ <laughs> เปิดคลิปแบบผาดโผนหน่อยนะครับเพราะว่านะ รถคันนี้ผม อันนี้ผมเอาลองไปขับนะคือผมอยากรู้ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะทำการ จะหาตังค์หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูเงินผมดิ485 ดอลนะครับผมไม่พอนะครับไม่พอเด็กเลยนะตอนนี้นะคือยังไงก็ต้องหาตังค์ครับวันนี้คือถ้าผมเลี้ยงหมูไม่ทันเนี่ยผมจะทำการ ล่าสัตว์นะครับผมนะจะออกไปล่าสัตว์ด้วยยิงสัตว์อาจจะสักนิดนึงก็ยังดีนะครับนะแต่ว่าอาจจะล่าไม่เยอะนะอาจจะแบบไม่ยิงโหดร้ายเกินไปเหมือนครั้งก่อนๆนะครับผม มาเดี๋ยวขอบีบนมก่อนแล้วกันนะวันนี้นะ ต้องเอาทุกอย่างไปขายแล้วไม่ไหวตังค์ไม่พอครับผม เพราะวันนี้ผมจะทำการซื้อบ้านหลังใหญ่นะครับบีบนมวัวก่อน ผมไม่แน่ใจนะครับว่านมวัวเนี่ยมันราคาขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้นะถ้ามันขึ้นก็คงดีนิดนึงนะช่วยเราอาจจะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะหรือว่าบีบนมหมูไปขายดีวะหมูบีบนมได้ป่าวะ <laughs> นมวัวไม่เว้นแล้วครับตอนนี้คืออะไรได้นี่กลัวหมดแล้วนะ ตัวนี้บีบแล้วอ่ะตัวนี้ยังไม่บีบมาให้พี่บีบก่อนเอ้ยเดี๋ยวตัวนี้รอนานแล้วบอกเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะบีบนมกูวะกูรอนานแล้วเนี่ย ดีเผือก สวัสดีมันจะทำอะไรกูเหรออ๋อจะบีบนมหน่อยนะเผือกนะโอ้มึงจะบีบนมกูกูเป็นตัวผู้เอาก็มึงมีนมมากูขอบีบหน่อยแล้วกันตัวผู้ตัวผู้กูบีบหมดเลยไอ้เวน นะขัดขืนให้เผือกบีบนมกันเลยทีเดียวโธ่ ตัวผู้ก็บีบนมได้นะครับเนี่ยนะเพิ่งรู้นะครับ เอาจริงมันเป็นตัวเมียหมดเลยนะวัวใช่ไหมไม่งั้นมันจะมีนมได้ไงล่ะบีบอะไรมันก็เบาๆหน่อยดิวะอ่ะถังสุดท้ายครับผมที่บีบมาได้เต็มหรือเปล่าเอ้ยเต็มพอดีว่ะโอ้โหอะไรจะเปเวอร์ขนาดนั้นนะ 42/42 นะครับสำหรับนมที่เราได้มานะก็คือเต็มถังหนักเลยทีเดียวโอ้มันจะหนักอะไรขนาดนี้วันเนี้ยโอ้มันหนักมากเลยแดงเห็นไหม โอ้เป็นไรหนอ <laughs> โอ้ จริงๆมันก็ยกได้เลยนะครับก็ฟอร์มไปงั้นแหละ เดี๋ยวนี้เราจะเอากระบะคันสีแดงไปแล้วกันนะครับนะเพราะว่าเผื่อจะบรรทุกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมอะไรขายได้นี่ขายหมดนะช่วงนี้นะไม่ไหวแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะขายได้ก็คือ น่าจะเป็นไก่นะครับผมนะไก่น่าจะขายได้แล้ว ไม่ใช่ไก่ดิไข่ไก่เว้ยไข่ไก่มีจำนวนเยอะนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเอาไปขายหมดเลยนี่ไงเพียบเลย ได้เท่านี้เองนี่ยังมีอยู่อีกนิดๆหน่อยๆฮะก็ถือว่าได้ตะกร้าใหญ่อยู่นะน่าจะประมาณสัก500 ดอลถือว่าไม่รู้นะหวังไว้ก่อนหวังไว้สูงๆก่อน มาตอนนี้ก็ได้นมนะครับ1ถังแล้วก็ไข่ไก่นะครับ1ตะกร้าใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นตะกร้าใหญ่แล้วกันนะหวังว่ามันคงทำเงินให้ผมได้สักนิดไม่มากก็น้อยนะครับผมเพราะตอนนี้กูไม่มีตังค์แล้ว <laughs> โลโก้นี่เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ท้ายลากไปด้วยนะเพราะว่าเราต้องไปยิงหมีทิ้งบ้างแล้วแหละวันนี้นะ คือไม่ไหวแล้วครับจนแจกๆเลยนี่ไม่รู้จนปลือแล้วโอเคไปเดินทางครับผมแหมต้องเติมน้ำมันอีกแล้วเนี่ยโอ้โหชีวิตอลเวงจริงเลยมีแต่รายจ่ายนะครับชีวิตนี้นะเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะ <laughs> ช่วงนี้ยุคบักตู่นะบักตู่แม่งเอาซะยับเลย ไปเติมน้ำมันก่อนแล้วกันน้ำมันเต็มถังก็พรี เสียวไปเลยบริการตัวเองเด็กปั๊มก็ไม่มาสักทีปะโธ่จะได้จีบเด็กปั๊มมั่งนะชีวิตนี้ เมื่อไหร่จะมาบริการสักทีเนี่ยตัวเนี่ยโอ้โห ขนาดโต๊ะมันยังไม่ใส่มาเลยนะครับตอนนี้นะเอาสาวๆมาบริการหน่อยสิจะได้จีบ ตอนนี้มีแค่เจ๊คนเดียวนะที่คุณจีบอยู่เนี่ย <laughs> อลิสนี่ก็ไปแล้วนะไม่รู้ไปไหนนะอลิสหายไปเลยนะครับแผ่นนี้นี่คืออลิสหายศูนย์ไปเลยออมไม้อากัสเบอร์เดอร์ อ๋อว้า ชีวิตฉัน <laughs> ไปลุยกันต่อเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ลงก่อนนะครับไอ้ถังนมแล้วก็ไข่ไก่นะครับไปวางไว้ที่ร้านเจ๊ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปล่าหมีแต่ว่าบรรยากาศมันเป็นวันที่แบบว่าฟ้ามันปิดหนักมากครับตอนนี้คือ หมอกฝนกำลังคึกขนองนะครับกำลังลงมาแบบเต็มที่เลย ไม่รู้อะไรนะเกิดอะไรขึ้นนะวันนี้สวัสดีครับเจ๊วันนี้เอานมกับไข่มาขายโอ้พ่อหนุ่มเวดี้กูสมากเลยพอดีช่วงนี้เจ๊อยากโดบไข่นะพอดีเพลียๆอ๋อเหรอครับเจ๊นะเมื่อคืนคงหนักไปหน่อยใช่ไหมเฮ้ยพ่อหนุ่มก็พูดไป <laughs> อ่ะดูราคาดิ42 ชิ้นนะครับโอ้โหได้กล่องละ30เอ้ยได้กล่องละ3 ดอล126 บาท56 ใบนะครับใบละ6เหรียญ336 บาท ห่วยมากนะ เพราะฉะนั้นนะครับนมเนี่ยถ้าเอามาขายเงี้ยไม่คุ้มครับแต่ถ้าเอาไปปรุงอาหารหรือว่า ผลิตแหนมแบบสูตรใหม่ที่ว่าผสมกันหลายๆอย่างนะอันนั้นน่าจะคุ้มกว่านะครับนะอันนี้ไม่คุ้มเลยนะโอเคเช็คกระสุนก่อน178 นัดเดี๋ยวผมซื้อกระสุนเพิ่มด้วยวันนี้ออกล่าสักหน่อย หมูตอนนี้ตัวโตๆก็พอมีจำนวนแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะหมูเนี่ยค่อยปิดท้ายเพราะว่า เดี๋ยวผมจะลองไปล่าสัตว์ดูก่อนนะครับเผื่อแบบว่ามันขาดเหลืออะไรกี่บาทเราจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลานั่นเองได้เวลาล่าหมีครับผม เวลาประมาณนี้กูจะล่าได้กี่ตัววะเนี่ยโอ้โห 16.3223 นะล่าไม่ทันแน่เลยวันนี้อาจจะได้อยู่มีกวางด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวผมขอไปตะลุยดงพงไพรของหมีก่อนแล้วกันนะหมีมันห้าวเดี๋ยวนี้นั่นนี่มาถึงก็เจอแล้วตัว อ๋อไอตัวนี้ที่ผมยิงทิ้งไว้นี่หว่า เราไม่ได้เก็บเนื้อไปเหรอตอนนั้นนะน่าจะลดเต็มมั้งตอนนั้นถ้าจะไม่ผิด แหมมาถึงก็นอนรอเลยเว้ยมาอีหนูเดี๋ยวพี่เอาเก็บเนื้อก่อน แค่ขับรถมาหมีก็ตายแล้วอะครับเพื่อนๆก็คิดเอาโธ่นี่ไงเจออีกตัวนึง เห็นฉันหรือเปล่าเพื่อนนะโหลหวัดดีเพื่อนยาก โอ้นายยังไม่สนใจฉันเลยเหรอ ฉันไม่สนใจโอ้ยอุ๊ย เฉียจะแดกกูแล้วใจเย็นๆเพื่อนค่อยๆคุยกันแม่กูมาแบบมิตรฉัน เราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนไม่ใช่เหรอ โอ้โธ่มาถึงก็จะแดกกันเลย โอ้ยเอาเข้าไป โอ้ยติดอยู่นั่นแหละโอ้โธ่ ผมว่านะเราไปถอดท้ายทิ้งดีกว่านะโอ้โหติดอีกแล้ว กูจะออกได้ไหมเนี่ย เอาเข้าไปอะไรนักหนาวะเนี่ยติดอะไรวะขอนไม้เหรอ โอ้โหเต็มไม่หมดเลยไปโทษโอ้อย่าเข้ามานะนี่แน่ตายไปซะ อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเก็บหมีแค่นี้พอ นะคือ มันจะมืดแล้วด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปถอดท้ายไว้ที่ร้านเจ๊ก่อนแล้วกันนะจริงๆไม่รู้จะเอาไปทำไมนะมันกินพื้นที่แล้วก็มันขับลำบากเปล่าๆดูดิ นะ <laughs> โคตรกองแก๊งเลยปะโถนะเดี๋ยวถอดทิ้งไว้ตรงนี้แหละทอดทิ้งกันเลยทีเดียวจัดกล่องไว้ก่อนนะไอ้กล่องนี้กล่องนี้เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ที่ร้านเจ๊นั่นแหละเอาไปทำไมไม่รู้บ้าหรือเปล่า เดี๋ยวจัดกล่องไว้ใช้งานพวกนี้แล้วกันเพราะว่าเราจะไม่เอาตูดท้ายพ่วงมาแล้วนะมันกีดขวางเหลือเกิน <laughs> นอนกับหมูจนกูจะกลายเป็นหมูแล้วฮะตอนนี้ ออกล่าตั้งแต่8 โมงเลยครับ คือถ้าผมล่าเต็มทุกกล่องนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาเลยเพราะว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วนะครับกับเงิน 90,000 เอ้ย 9,000 กว่าดอลนะครับที่เราต้องการนั่นเองนะเพราะว่าสร้างบ้านครั้งนี้มันต้องใช้ 9,500 นะครับนะมันใช้เงินเยอะมากๆแล้วมันมาอยู่ในช่วงที่แบบว่าผมไม่มีตังค์ด้วยนะครับ ป่ามันไม่เปิดอีกแล้วนะครับวันนี้นะคือมันมืดๆนะครับมืดๆมัวๆการล่าสัตว์นี่ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงมองยากหวัดดีเห็นฉันหรือเปล่าโอ้ยฉันเห็นแกแล้ว ตามฉันได้ทันดีโอ้โห ลองไปยิงที่รถจะได้แบบไม่ต้องเดินไกล กูพยายามมานานมันถึงเวลา ได้สิ่งที่กูต้องการโชคชะตา กูว่ามันไม่เกี่ยวที่กูได้มา มันเป็นเพราะกูคนเดียวแต่ตอนนี้กูไม่เจอมีเลยให้กูทำยังไงดี จะทำไงขับยังไงมันขับยังไงไม่มี <laughs> ผมขับวนมารอบแมปเลยครับคือเนื้อผมได้มาน้อยมากๆเลยเพื่อนๆแล้วคือมันเป็นวันที่ ป่าปิดนะครับเขาเรียกว่าป่าปิดนะบรรยากาศแบบนี้ตอนนี้9 โมงจะ10 โมงแล้วเว้ยมันยังมีหมอกอยู่นะครับคือบรรยากาศมันไม่เต็มใจเลยนะครับ เลยทำให้เราเจอสัตว์น้อยด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าฟ้าเปิดแบบสว่างไสวอันตรายไปทุกที่อะไรเหมือนอังกอร์ อันนั้นเนี่ยคือผมสามารถที่จะ เจอหมีได้เยอะกว่านี้แล้วก็เจอสัตว์ได้เยอะขึ้นนะครับ แต่วันนี้ไม่เจออย่างน้อยจริงๆนะโอ้ แย่จังเท่าที่ได้แล้วกันนะเขาไม่ให้ล่าแล้วก็เอาเท่าที่มี แค่นี้ก็พอแล้วครับตั้งงั้นนะเอาไป งั้นเอาเป็นว่าเราล่าสัตว์แค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ เฉียงหมูนะครับนะบ้านผมก็เรียกว่าเฉียงหมูนะเอาหมูขึ้นเคียงนั่นเอง แต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปตัดไม้มาก่อนถ้าตัดไม้ก็ต้องเอากล่องนี้ลงก่อนนะครับไม่งั้นตัดบ่ได้เด้อ เพราะไม้ต้องใช้เยอะนะครับ คือเดี๋ยวผมจะ ล้อมตรงนี้นะครับไอ้ที่มันเป็นเห็นไหมรูปตะกร้าสีส้มๆอ่ะผมจะล้อมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาหมูเนี่ยมาอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้เพื่อฆ่านั่นเองนะครับมาไปตัดไม้กันไม้ที่เราจะตัดก็ตัดข้างๆนี้แหละเพราะว่า ทางนี้มันคือทางสัญจรของเรานะครับคือทุกๆวันเนี่ยกูต้องขับผ่านแต่ที่นี่แหละ นะ เอาต้นไม้นี่ออกไปบ้างก็ดีนะครับเวลาขับมันจะได้ง่ายๆเผลอๆแบบขับลงข้างทางอะไรเงี้ยนะเราจะได้แบบไม่ต้องมาติดอยู่ที่ต้นไม้แล้วก็ถอยหลังใหม่มันช่าเด้อมันช่าแต่โฮงนี่โอ้ย ไปขนไม้ขึ้นรถก่อน คงต้องใช้ไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับดูท่าทางแล้วเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับเราต้อง กั้นประมาณ3ทิศนะครับผม ทนต่อไปอีกไม่ไหวเพราะฉันมีความมืดที่อยู่ในใจ <laughs> เสียหมดแล้วเพลงเขาไอ้ห่า นะ มอเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไปเดี๋ยวไปขนแล้วก็ไม่ใช่ไปขนดิเอาไปปิดทางนะครับนะปิดทางที่ว่าเราจะทำคอกสำรองที่ว่าจะลากหมูมาเชือดนั่นเองครับผม เราจะปิดข้างๆให้หมดเลยนะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม จอตรงนี้เลย เนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยปิดได้หมดเลย ตีกรอบก่อนครับก่อนอื่นตีกรอบก่อนให้อยู่ในกรอบในเกณฑ์หน่อยบังหำ นี่ฮะ แล้วตีกรอบอย่างนี้แล้วก็มาตรงนี้ก็มาชนตรงนี้เลยนะครับผมให้พอดีเปี้ยตรงนี้เลยตรงนี้หมูมันคงกระโดดขึ้นไปไม่ได้หรอกมั้งนะมันมีระเบียงติดอยู่นะตรงนี้ตำเปลือทีนี้อ่ะมันลงไม่ได้เด้ตำเปลือลาว ตรงนี้ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะเมื่อกี้เห็นว่าแวบว่าแวบหนึ่ง อันไหนอันนั่นแน่อันนั่นแน่ นี่แบบนี้ คือตรงนี้มันไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่ามันติดตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราต้องปิดนิดนึง เอาจริงก็ลงทุนไม่ใช่เล่นนะครับเนี่ยนะแค่จะขายหมูนี่มึงต้องมากั้นขนาดนี้เลยเหรอแต่ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวในอนาคตเราก็จะได้ใช้ตรงนี้เอามาเลี้ยงต่อได้นะครับ ก็คือเลี้ยงมันในสี่เหลี่ยมตรงนี้แหละนะพอโตปุ๊บกูยิงทิ้งแล้วก็ว่าขายเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมไปตัดไม้ต่อครับเห็นไหมบรรยากาศมันห่วยแตกจริงๆเลยวันนี้ พอจะ4 โมงมึงก็ฝนตก ตั้งแต่เช้ามึงก็มืดทั้งวันวะโธ่ไม่ให้กูล่าจริงอันเนี้ยมันสงสัยมันรู้ว่าไอเปรตนี่มึงอีทำบาปแล้วๆมันก็เลยแบบไม่ให้ผมออกไปฆ่าสัตว์นั่นเองนะครับ โอเคนี่ก็เป็นรอบที่2นะที่เราบรรทุกไม้มานะ ทีนี้ก็วางเรื่อยๆนะครับสักประมาณ4ชั้นนะน่าจะกำลังดีเพราะว่าหมูมันไม่น่าจะปีนได้นะครับ แต่ถ้ามันปีนได้ก็เพราะว่าของพวกนี้แหละนะไอของพวกนี้เราต้องย้ายไปอยู่กลางๆด้วย เพราะหมูน่ะมันชอบเหยียบแล้วมันก็บินขึ้นไปเลยนะมันจะลอยนะเวลามันเหยียบสิ่งของอ่ะหมูมันจะบั๊กลอยแล้วทีเนี้ยมันก็จะหลุดออกมาได้นั่นเอง ทำยัน3 ทุ่มครับตอนนี้ก็ได้เท่านี้นะ3ชั้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งน่าจะได้ชั้นที่4และน้องหมูต่างๆก็อุ้ยนอนหลับอุ้ยจะตายด้วยบางตัวดูดิอาหารลดหมดเลยหรือว่าตายวะ เอ้ยยังไม่ตายบ่นะน่าจะยังไม่ตายโอ้อาหารหมดนะครับโอ้โหไม่ได้ดู และคือเงินกูไม่มีมันก็ใจไหมหมูอะโหล <laughs> อ่ะพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราขายเลยแล้วกันนะเอา3ชั้นพอนะผมจะไม่เอาหลายชั้นแล้วเพราะว่ามันไม่พอแล้วครับมันไม่ทันแล้ว ถ้าเกิดเราไม่พังวันนี้ พรุ่งนี้หมูก็คงตายข้างในแน่นอนนะตายในแน่ๆหวังว่าพวกแกจะยังไม่ตายก่อนนะหมูจ๋าโหล <laughs> เอ้ยลุกได้แล้วเข้ามาพนุ่มเข้ามานี่ อยู่นี่แหละอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไม่ต้องไปไหน โอ้ยดูเอ้ยโอ้โหตัวนั้นมันขี่หลังเพื่อนแล้วมันก็มานี่เอ้ย จะตกใจเข้าไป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 ดีดีดีนั่นแหละนั่นแหละ very good very good ไปใครไม่อยากตายรีบเข้าไปเลยอ้าวตัวนี้ตายเหรอวะน่าจะตายนะตัวนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหบันไลแล้วครับผมโอ้โหตายแต่พระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเดี๋ยว <laughs> กูนึกว่าจะเป็นงานง่ายนี่เป็นงานหยาบไปเลยเนี่ยเอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม เอ้ยรอพี่ก่อน ฮัลโหล สนุกแล้วกูทีนี้ สนุกแล้วมึงเอาเข้าไปเอาเข้าไป <laughs> เอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับนี่โอ้ no โอ้ อะไรครับเนี่ย ทำไมงานง่ายมันเป็นงานยากไปเลยวะ โอ้ยบันไล ตะเลิดตะเลิดเติดเติงเละเละครับผม เหนื่อยลาวเลยตรงเลยว่าเหนื่อยแมน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไม่มีใครรอดไปจากพี่หรอกผมพี่บอกให้นะ
หนูเถอะนะหนูไม่อยากตายหนูไม่อยากตายเลยไว้ชีวิตหนูได้ไหมอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยนะหนูจะวิ่งเข้าไปแบบไม่ดื้อ ไม่ชนไว้ชีวิตหนูได้ไหม
<laughs> ไม่ได้หรอกไอ้หนูเพราะว่า พี่จะล้างฟาร์มเลยเข้าใจไหมนะ หนูก็ต้องเข้าใจนะว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จากที่เล่นมานะครับครั้งนี้คือโศกนาฏกรรมที่ ดูรุนแรงมากที่สุดแล้วนะครับที่ผมเล่นมา ผมไม่ได้คาดคิดไว้ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับผมกะว่า จะเชิญน้องๆเนี่ยเข้ามาทีละตัวแบบดีๆแต่สิ่งที่คิดมันตรงกันข้ามครับผมมันก็เลยเกิดสิ่งนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับจริงๆผมไม่ใช่คนโหดร้ายขนาดนั้นนะผมเป็นคนรักสัตว์มากเลยนะครับ แต่มันไม่มีทางเลือกครับผมนะในเมื่อทุกตัวมันร่วมมือร่วมใจกันขนาดนั้นแล้วนะครับ ผมก็ต้องยับยั้งเอาไว้นะมันก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้น <laughs> ไม่นะ แม่ชิ้นหมูของฉัน แม่ชิ้นหมู <laughs> ส่วนที่อยู่กลางถนนนะเดี๋ยวผมจะใช้กล่องเนี่ยในการเก็บแล้วกันนะมันจะง่ายกว่าและเร็วกว่าด้วยนะครับผม เนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องแบบไปลากให้มันไกลนะแต่เราต้องใช้กล่องเยอะแหละ ถ้าไม่อยากเสียกล่องก็แค่เอาเนื้อหมูมาถ่ายออกแล้วก็ ไปเก็บใหม่
ไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย ผมขอโทษที่ผมทำไปแค่อารมณ์ชั่ววูบ ไม่นะหมูจ๋า
<laughs> เป็นข้ออ้างเบสิกที่คนทำผิดมักจะใช้อ้างกันนะครับ <laughs> อารมณ์ชั่ววูบกับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจทำมันแค่อารมณ์ชั่ววูบ เท่านั้นเองอย่าเอาผิดผมเลยครับ แต่มันตายไปแล้วมันคืนชีพได้ไหมล่ะไอเวน แม่ นี่กูกดเก็บกดอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะ อีกทางหนึ่งครับผมโอ้เยอะมากครับคือน่าจะได้หลักหมื่นนะขายรอบนี้เพราะว่าฟาร์มตรงเนี้ย คือผมขุนไว้ก็พอสมควรนะครับใช้เวลาหมูตรงนี้คือประมาณ20กว่าตัวนะเยอะจริงๆ และบางตัวคือเป็นหมูไซส์บิ๊กบึ้มแล้วทั้งนั้นนะครับน่าจะมีไซส์ขั้นสุดยอดด้วยนะแต่เสียดายที่ผม ไม่ได้เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับกับข้าวไหมครับกับข้าว กับข้าวไหมครับกับข้าว กับข้าวสดๆไหมครับกับข้าวถังสุดท้ายปิดจ็อบครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จสักทีปะโถ และแล้วก้อนเนื้อมหาศาลนี้ก็เป็นของฉันแล้วสินะเฮือก <laughs> เละตุ้เป๊ะนะครับผมบอกเลยนะวันนี้เละจริงๆยับยุยี่ หนาแน่น ไปได้เวลาขายเนื้อครับผมไปขายเจ๊เลยแล้วกันนะผมจะกดขายทั้งหมดนี่แหละ เยอะจริงๆรวมทั้งสิ้นนะครับ 16,152 ดอลนะครับผมร้อยกลับบ้านได้ครับไปกลับบ้านดีกว่าไม่ไหวละ อยากจะนอนบ้านหลังใหม่แบบชิลๆบ้านหลังนั้นทำมายังไม่ได้นอนเลยเนี่ยจะขึ้นหลังใหม่อีกแล้ว ตกไม่หยุดยั้งจริงๆตกบ่อยๆเรียบร้อยหมุนตัวไปทีหนึ่งถึงบ้านสักทีวันนี้จะนอนเตียงนอนนุ่มนิ่มของพี่แล้วกันนะพอดีว่า อยากจะพักแบบสบายๆหน่อยนะวันนี้อะซื้ออาหารไว้ให้หมูวัวก่อน และไก่ผมเหลือกี่ตัวเนี่ยหรือว่าไม่เหลือแล้วนะครับสภาพนี้เอ้า เหลือตัวหนึ่งนะแต่ตัวอื่นมันไม่ไข่ออกมาเว้ยแสดงว่าไข่แต่ละใบนี้ไม่น่าจะมีตัวที่ฟักได้แน่เลยอะนะ
ง่วงนอนจุงเบย
ดูบรรยากาศดีๆขนาดไหน จุดเทียนด้วยครับผมแหมสลัวสลัวอย่างนี้กับโต๊ะสนุกนะมึงบอกเลยว่าจะมีสาวมานี่กูแทงทั้งคืนนะชวนแทงสนุกนะครับ <laughs> นะชวนแทงสนุกทั้งคืนเลยนะเนี่ยดูดิ เหมาะสมกับพี่จริงๆเลยนะที่เนี่ย ทิ่มกันมันเลยนะสนุกโต๊ะเนี้ย และฝนที่ตกดีตกดีนะตกทุกวันจริงๆบ้าไปแล้วอ่ะก่อไฟสักหน่อย บรรยากาศ ไม่มีอะไรเปิดดูเลยเหรอ ตกไม่หยุดเลยอ่ะดูดิผมไม่ได้โม้นะ <laughs> มันคือเรื่องจริงครับเพื่อนๆ 3-4 วันแล้วเนี่ยกูเล่นมานี่คือมึงตกทุกวันเลยขยันตกบันไลเลยโอ้โหจะตกอะไรขนาดนี้ และอากาศคือชุ่มฉ่ำนะครับชื้นๆอยู่ตลอดเวลาเลย จะล่าสัตว์ยังล่าไม่ได้เลยก็คิดเอา มาขั้นตอนต่อไปนะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือพังบ้านอันนี้ทิ้งไปนั่นเอง จากที่เราสร้างมานะครับก็ข้างในยังไม่มีอะไรใส่ไว้นะในบ้านหลังนี้สามารถพังได้เลย แล้ววันนี้ผมมีเงินแล้วนี่ครับ 16,000 กว่าดอลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทุบทิ้งไปเลย ส่วนไม้เนี่ยน่าจะพอนะผมว่านะไม้แผ่นพอหรือเปล่าวะน่าจะพอแหละเพราะว่าน่าจะเป็น100ชิ้นอยู่นะตรงเนี้ย ไปทุบเลยไม่รีรอครับผม ตั้มโอ้ไม่ save ด้วยเอ้ย save ไปแล้วนี่หว่าเมื่อกี้ที่เรานอนนะ คือผมมีหลังเนี้ยหลังสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆก็คงจะรู้นะถ้าเกิดดูมาตลอดแล้วนะครับ อันนี้เป็นspecial offer retro อ๋อสไตล์ retro นะครับอาจจะเป็นบ้านแบบสไตล์เก่าๆหน่อยนะพื้นที่ในบ้านอาจจะแบบดูแบบ ไม่ได้แบบว่าของใหม่อะไรอย่างนั้นนะคือแบบจะเป็นของที่แบบว่ายังไงอ่ะอธิบายไงดีวะ ของแบบสภาพเก่าๆที่แบบว่าดูแบบเฟี้ยวๆอ่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะไม่ต้องรีรอ 9,500 ครับหายไปแล้วครับ <laughs> แค่กระพริบตาทีเดียวนี่ตังหายไปเลยโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แม่ นี่ผมถูกหลังใช่ไหมน่าจะถูกแหละเนาะ อ๋อหลังนี้คือมันจะเต็มแผ่นพื้นเลยเว้ยปกติหลังอื่นอะ มันจะวางแบบไม่เต็มแผ่นพื้นใช่ไหมไอพื้นที่มันตีมาให้อ่ะมันจะแบบว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะแบบไม่เต็มแต่หลังเนี้ยมันเต็มแผ่นจริงๆนะ น่าจะเป็นหลังขั้นสุดยอดจริงๆแหละนะหลังเนี้ยแล้วก็หลังอื่นเนี่ยที่มันยังไม่อัปเดตก็คงจะเป็นหลังแบบว่า ไม่สุดขนาดขั้นนี้นะครับกันมันใส่กันมันและไอเสานี่คือมันต้องชิ้นละเสาเลยนะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นแหม มีชั้น2ด้วยครับขึ้นข้างบนแล้วก็คาน ขอให้พอแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องไปเลื่อยใหม่นะครับเพราะว่าไม้นี่ถ้าเลื่อยก็ขี้เกียจเลื่อยแล้วนะแค่นี้ก็น่าจะพอแหละมันเยอะขนาดนี้เนาะทำไปทำมาไม้ไม่พอแล้วเนี่ยเฮ้ย <laughs> ต้องไปเลื่อยเพิ่มนะครับไม่เป็นไรแต่ว่านะน่าจะขาดไม่กี่ชิ้นหรอกโอ้ก็หลายชิ้นอยู่นะเพราะคานมันค่อนข้างจะกว้างนะบ้านหลังเนี้ยอ่ะตรงนี้ใส่ได้ไหม อีกหนึ่ง ขาดคานครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปเลื่อยเพิ่มดีกว่านะ <laughs> ถ้าไม่เลื่อยก็คงไม่เสร็จละหลังเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อยังมีอยู่แหมรอดไป มา คนเสียบคนเสียบ ท่อนหนึ่งได้กี่ชิ้นแล้วนะ2 ชิ้นนะครับอ๋อท่อนหนึ่งได้2 ชิ้น ชิ้นสุดท้ายเราขอแล้วกันไปประกอบบ้านต่อ ไม่พอให้มันรู้ไปเยอะขนาดนี้เตรียมมาเต็มถังก็บอกเลยถังหลังนะเขาเรียกกระบะไม่ใช่ถัง <laughs> ถังเฉยเลย นี่ดูเหลือแค่ข้างบนนะครับโอเค โถงชั้น2เรียบร้อยครับนะ ครบครันเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่คานหลังคาละไม่ใช่คานดิเหลือหลังคานะครับผม หลังคาน่าจะอีกพอเปล่าวะเนี่ย <laughs> เผื่อไปเผื่อมานี่ไม่พออีกเนี่ยกูว่านะคานมันใช้เยอะเปล่าวะไหนดูดิ เฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะใช้แค่แผ่นเดียว ไม่น่าเชื่อนะถือไม้มาแค่นี้ใส่พอได้ไงวะเนี่ยโอ้โห อลังการแน่นอนบ้านหลังนี้ ปริง อันแน่แปลงร่างโอ้โหแปลงร่างได้ด้วยดูดิ ธรรมดาที่ไหนอะโอ้โหประตูสีแดงด้วยนะครับ และแล้วบ้านหลังนี้ก็เป็นของผมจนได้นะครับเพื่อนๆ 9,500 ดูดิ เปิดมาก็ประตูสีแดงเลย แล้วก็ข้างหน้านี่มีกันสาดนะครับสไตล์บ้านของคุณปู่ตั้งแต่เริ่มต้นคล้ายๆเลยนะข้างนอกก็เป็นแบบเก่าๆหน่อย retro retro นะ retrospect หรือเปล่าไม่ใช่นะ ข้างหน้านี้ก็มีเอ้ยมีต่อออกมาเอ้ยดูดีว่ะตรงนี้สวยมากเลยชอบว่ะ น่าจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าตรงนี้นะไม่แน่ใจตรงนี้ก็ยื่นออกมาโอ้ perfect โคตรสวย ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลยแล้วกันนะครับแต่ไม่มีต้นกัญชาผมหายไปไหนวะ ควรจะใส่ต้นกัญชาให้ผมด้วยนะผู้พัฒนานะ เปิดประตู Open the door เฮ้ยเดี๋ยวประตูข้างนอกสีแดงข้างในสีขาว คือมึงใส่ผิดหรือเปล่าวะ <laughs> มึงใส่ผิดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นสไตล์ <laughs> นี่เป็นสไตล์นะครับผม เข้ามาปึ๊บ ข้างขวานี่มีเปิดไฟได้โอเค ดูประตูนี้ก่อนเลยแล้วกัน ตรงนี้โอ้โหโคตรคลาสสิกครับเท่มากเลยอ่ะดูดิทีวีแบบโอ้โหเสียงดังเสียงดัง คือจะเป็นแบบเก่าๆนะกลิ่นไอของความเก่าๆสไตล์แบบคลาสสิกอะครับผม เท่เปิดได้ไหมวิทยุกูตายแล้ว ทำบ้านทุกทีวิทยุพังทุกทีเลยนะ ถือว่าสวยครับตรงนี้เป็นอะไรอะ PlayStation เหรอหรือว่าอะไรวะ ไม่รู้อะไรนะมิกเหรอ New Game อ๋อน่าจะเป็นเกมสมัยก่อนนั่นเองนะ เป็นเกมอะไรไม่รู้ ไปไปไปดูห้องอื่นต่อ ตรงนี้อะไรอะมือถือหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะแปรงลบกระดานมั้งเอ้ยไม่ใช่ดิไอ้นี่นะครับไอ้ที่ขัดรองเท้าอะนะใช่เลยโอ้โห คลาสสิกเต็มตัว ตรงนี้ก็เป็นโถงนั่งเล่นแล้วก็มีหนังสือไว้อ่านอ่ะเปิดได้ไหมเปิดได้ จุดเทียนได้ไหมจุดได้ ติดไฟได้ไหมติดได้โอ้โหถามเองตอบเองโคตรเฟี้ยว <laughs> อ่ะมาดูโซนนี้โซนนี้ก็น่าจะเป็นห้องครัวนะครับผมตรงนี้เปิดประตูไปได้ด้วยออกทางหลังบ้าน มีของเก่าๆนะตั้งโชว์อยู่ แม่เท่จริง ตู้เย็นเครื่องใช้ต่างๆนะครับโซนนี้ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นห้องหมักเนื้อชัวร์ๆนั่นไงใช่จริงด้วย ก็สามารถ หมักได้3ชั้นนะครับปกติมีแค่2ใช่ไหมบ้านหลังที่แล้วอะส่วนตรงนี้ก็มี4แถวอ่ะมาดูชั้น2ครับผมเปิดไฟได้เปล่า รู้สึกบ้านหลังนี้ไฟแม่งจะเยอะไปไหนไม่รู้นะ <laughs> อ่ะเข้ามาตรงนี้ก็เป็นแจกันดอกไม้นะครับเปิดประตูปึ๊บนี่ห้องนอน กูเกลียดมากเลยห้อง2เตียงเนี่ยมึงจะมีไว้ทำเพื่ออะไรนะ ให้เตียงเดียวก็พอแล้วผู้พัฒนาปะโถ ในกรณีเล่นกับเพื่อนบ้างเนาะแบบว่า นอนคนละเตียงอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเล่นคนเดียวไงเรามันโซโล่ไงก็เลยแบบเงาเงาหน่อยส่องกระจกได้ปะเนี่ย อ้าวไม่เห็นหน้าตัวเองด้วยผีหลอกแล้ว ตามสไตล์ของเลโท ห้องสุดท้ายห้องนี้อ๋อนี่ห้องนอนคู่นะครับสำหรับแบบคนมีคู่มานอนกันอะไรเงี้ยเฮ้ยส่องกระจกได้ว่ะ แต่เหมือนกับว่า เพราะว่าฉันคือวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมาน หลอกล้อนเธอมาตั้งนาน ไม่รู้ตัวว่าตาย หรือว่า จริงๆแล้วเราตายไปแล้ววะเพื่อนๆ ดูเงาเราดิมันเป็นตัวอะไรไม่รู้อะ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น ไอ้ห้องนี้มีกระถางต้นไม้ด้วยครับก็ถามอยู่ว่ากระถางต้นไม้อยู่ไหน แล้วนี่มึงเอามาปลูกยันโต๊ะแต่งหน้าเลยเหรออะไรจะขนาดนั้น ดนตรีที่ไพเราะเสนาะหู บรรเลงไปเรื่อยๆตอนแรกก็เปิดไม่ติดนะ แต่พอสักพักหนึ่งมันก็มีเสียงเพลงขึ้นมาบรรเลงกูว่างงเหมือนกันตกลงว่ามึงติดใช่ไหม ที่ผ่านมานี่คือกูซ่อมฟรีถูกไหมโอเคเข้าใจ ชิลเหลือเกิน อรุณสวัสดิ์กับบ้านหลังใหม่กันด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน นะวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแบบลุล่วงกันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็นะครับตัวเกมนะครับในอนาคตนะครับก็คือเดือนหน้านี่แหละพูดง่ายๆนะครับ คือทุกอย่างนะครับเขาจะรีทิ้งหมดเลยนะจากที่ผมไปอ่านคร่าวๆของผู้พัฒนาที่เขาโพสต์ไว้นะครับเขาได้แจ้งข้อมูลไว้ประมาณว่า ทุกๆอย่างนะครับที่เราได้เคยสร้างไว้นะครับคือเขาจะรีทิ้งหายหมดเลยแล้วก็พร้อมกับการเริ่มใหม่โดยที่ ในต่อไปเนี้ยคือเราจะสามารถเลือกพื้นที่ที่จะสร้างบ้านได้นั่นเองคือเพิ่มอิสระในการก่อสร้างให้เรานะครับ แล้วก็ save เนี่ยจะโดนรีหายหมดเลยเหมือนสิ่งที่ผมสร้างไว้หรือว่าทำไว้เนี่ยทุกอย่างเนี่ย จะไม่มีแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนหน้านะครับเดือนหน้าเป็นต้นไปนะแผ่นหน้ามาก็คือเขาจะลบทิ้งทุกอย่างให้เราเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมๆกันนั่นเอง โอเคก็สำหรับ part นี้นะครับไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบเกม RanchSimulator นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะคลิปนี้คนละ1ไลค์นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม ไปแล้ว เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม